สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญชนก ดีทอง นักวิชาการแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก ผู้แทนอ่านข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 13-17 ธันวาคม 2564 ค่ะ วันอังคารที่ 14 ธันวาคม 2564 เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2564 นายบรรจงแก้วลอดล่า รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก และนายสันติประจุทรัพย์ นักวิชาการแรงงาน เข้าตรวจสอบสถานประกอบกิจการชื่อธวัชชัยการก่อสร้าง โครงการรับเหมาก่อสร้างและติดตั้งอาคารอเนกประสงค์วัดสะแกซึง ตำบลเกาะโพ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก กรณีลูกจ้างประสบอุบัติเหตุ 2 ราย ถูกกระเช้าตกใส่ขณะทำงานได้รับบาดเจ็บเข้ารักษาพยาบาลโรงพยาบาลนครนายก ในวันนี้อังคารที่ 14 ธันวาคม 2564 นายบรรจงแก้วลอดล่า รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก มอบหมายให้นายจิรพัฒน์ลือฮง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นายสอนชัยตรวจงูเหลือม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายสันติประจุทรัพย์ นักวิชาการแรงงาน เข้าตรวจสอบสถานประกอบกิจการ 2 แห่งดังนี้ 1. ธินกรสแตนเลส ประกอบกิจการผลิตจำหน่ายและติดตั้งรั้วสแตนเลส ตั้งอยู่เลขที่ 66/3-4 หมู่ 13 ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก กรณีลูกจ้าง 1 ราย ประสบอุบัติเหตุขณะทำงาน ถูกเครื่องจักรหนีบดึงนิ้วชี้มือขวาได้รับบาดเจ็บทำให้กระดูกนิ้วมือแตก เข้ารักษาพยาบาลโรงพยาบาลนครนายก 2. บริษัทแข็งแกร่งทรานสปอร์ต จำกัด ประกอบกิจการขนส่งสินค้า ตั้งอยู่เลขที่ 222 หมู่ 2 ตำบลศรีนาวา อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก กรณีลูกจ้าง 1 ราย ประสบอุบัติเหตุขณะทำงาน ถูกตะขอที่รัดสินค้ากระแทกเท้าขวาทำให้กระดูกแตก เข้ารักษาพยาบาลโรงพยาบาลโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม และโรงพยาบาลนครนายก พนักงานตรวจความปลอดภัยได้ทำการสอบสวนข้อเท็จจริง และดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป วันพุธที่ 15 ธันวาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา นายบรรจงแก้วลอดล่า นิติกรชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายกพร้อมเจ้าหน้าที่ ดำเนินการจัดกิจกรรมสร้างความเข้มแข็งชมรมแรงงานนอกระบบจังหวัดนครนายก ประจำปีงบประมาณ 2565 ให้แก่สมาชิกชมรมแรงงานนอกระบบ ณ ศาลาประชาคมบ้านหนองปลาจีน หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก จำนวน 21 คน เพื่อให้สมาชิกรับทราบทิศทางการพัฒนาแรงงานนอกระบบ ตลอดจนมีเวทีพบปะเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ ร่วมดำเนินการตามแผนกิจกรรมด้านแรงงานนอกระบบของจังหวัดให้ลุล่วงตามเป้าหมาย และสร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างเครือข่ายกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐ วันพฤหัสบดีที่ 16 ธันวาคม 2564 เวลา 8:30 น.ถึง 13:30 น.นายบรรจงแก้วลอดล่า นิติกรชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก มอบหมายให้นายคมสัน สิงห์เจริญ นายจิรพัฒน์ ลือโฮง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก เข้าร่วมสังเกตการประชุมใหญ่สมาชิกสามัญประจำปี 2564 ครั้งที่ 18/2564 ของสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ องค์การสื่อสารมวลชนกรุงเทพ ณ โชติกาธารารีสอร์ท อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ซึ่งในครั้งนี้มีการเลือกตั้งกรรมการบริหารสหภาพแรงงาน ทั้งชุดจำนวน 45 คน เนื่องกรรมการชุดเดิมหมดวาระ ผลการเลือกตั้งเป็นไปด้วยดี และปิดการประชุมในเวลา 12:45 น.วันศุกร์ที่ 17 ธันวาคม 2564 เวลา 10:15 น.นายบรรจงแก้วลอดล่า นิติกรชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก และนายสอนชัยตรวจงูเหลือม พนักงานตรวจความปลอดภัย เข้าตรวจสอบสถานประกอบกิจการ กรณีที่มีลูกจ้างของบริษัท บีดีสตอร์ จำกัด เลขที่ 50/1 หมู่ที่ 13 ถนนรังสิตนครนายก ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ประกอบกิจการผลิตหลอดพลาสติก ลูกจ้างตำแหน่งพนักงานฝ่ายผลิต มีหน้าที่ควบคุมเครื่องจักรประเภทเครื่องห่อพิมพ์พลาสติกเข้ากับหลอด ประสบอุบัติเหตุในขณะที่กำลังปฏิบัติงาน ถูกฟันเฟืองเครื่องจักรซึ่งเป็นโลหะหนีบนิ้วชี้และนิ้วกลางของมือข้างซ้าย ทำให้กระดูกนิ้วถูกบดแตก เป็นเหตุให้สูญเสียอวัยวะนิ้วชี้และนิ้วกลางของมือข้างซ้าย พนักงานตรวจความปลอดภัยดำเนินการสอบสวนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุดังกล่าว และให้สถานประกอบกิจการปรับปรุงแก้ไข ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นอีก เพื่อลดการประสบอุบัติเหตุของลูกจ้างภายในพื้นที่จังหวัดนครนายก
หากท่านมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรของหน่วยงานหรือส่วนงานในจังหวัดนครนายก ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ